About it. Say you wanna beef about it. We gon' come and see about it. Flexing ain't discreet about it.
สวัสดีครับคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามนะครับจาก วีฟิกส์ Clinic พอดีผมเห็นหลายคนถามมาโพสต์ถามบนถามมาว่า เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ย ทำไมรักษายากจังและและค่ารักษาทำไมถึงแพงจัง ผมจะมาตอบสรุปสั้นๆแบบ ฟันธงให้ฟังนะครับ อย่างแรก โรคนี้รักษาไม่ยากครับ ไม่ยากเลยครับ ถ้าผู้รักษาเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจและความเชี่ยวชาญนะครับผม ข้อสอง โรคนี้รักษาไม่แพงเลยครับ ใช่ครับไม่แพงเลย ใช่ครับรักษาไม่แพงเลยครับ แต่อย่าแพงมากครับกับการรักษาที่หลงทาง ผิดวิธี อย่างเช่น กินยาฉีดยาอาหารเสริมฝังเข็ม อย่างนี้เรียกหลงทางครับผมถามหน่อย ทั้งหลายเหล่านี้จะทำให้หมอนรองกระดูกเคลื่อนกลับได้ยังไง ใช่ไหมครับ หรือการรักษาที่ไม่ตรงสาเหตุไม่ได้ผล เช่นไปรักษาเป็นสิบ ยี่สิบครั้งเป็นเดือนเป็นปี ยังรักษาต่อรักษาอยู่ นี่เรียกหลงทางครับ นะครับผม หรือ เอ อา ก็จะ เอ็ม อาร์ ไอ ราคาเป็นหมื่นก็แพงใช่ไหมครับ เอ อา ก็จะผ่าตัด เป็นแสนสองแสนสามแสนนี่ก็แพงใช่ไหมครับ ทั้งทั้งที่โลกเนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้ไม่เข้าใจเลยครับว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ย เป็นน้อยมากพักกินยาก็หายครับ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายที่รุนแรงที่ต้องผ่าตัดนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายแต่มีอีกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงกลางนะครับตรงกลาง ที่สามารถรักษาได้ โดยไม่ต้องกินยาไม่ต้องผ่าตัดนะครับผม ครับ ทีนี้เราจะรักษายังไง ก่อนอื่นมาดูก่อนว่าไอ้พวกหลงทางนี่มีอะไรบ้าง เช่นอย่างที่ผมบอกไปครับตอนแรกครับ แนวหลงทางคือแนวกินยาฝังเข็มฉีดยา อาหารเสริมพวกนี้หลงทางครับ อย่างที่ผมบอก มันไม่สามารถทำให้มีกลไกทำให้หมอนรองกระดูกเคลื่อนกลับได้ และหลงทางอย่างนึงคือ ไปหลงทางทำตามคลิปท่าสองท่าอะไรก็ไม่รู้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด นะครับผมถามหน่อย ถ้ามันง่ายขนาด ทำท่าสองท่าแล้วหายเนี่ย คนก็หายทั้งประเทศเราสิครับ ใช่ไหมครับ มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นครับ โอเค ทีนี้มาดูว่าการรักษาถูกทางเป็นยังไง ถ้าการรักษาที่ถูกทางนะครับ ไปรักษาแล้ว สามครั้งห้าครั้งหรือสิบครั้ง อาการดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นยังไง เช่น อาการปวดลดลง อาการชาลดลง หรือมีองศาบางอย่างดีขึ้นเพิ่มขึ้น หรือมีการทำกิจกรรมบางอย่างได้ดีขึ้นได้นานขึ้น เช่น เคยนั่งได้ห้านาทีสิบนาที นั่งได้เป็นชั่วโมง อันนี้ดีขึ้น เคยเดินได้สองนาทีสามนาที เดินได้เป็นยี่สิบนาทีสามสิบนาที หรือเป็นชั่วโมง อันนี้เรียกดีขึ้นนะครับ ดูง่ายๆแบบนี้นะครับ ว่าการรักษาที่ถูกต้องถูกทาง มันต้องดีขึ้นเรื่อยๆครับ มันไม่ยากครับนะครับ สรุปนะครับ การรักษาโรคเนี่ยหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยไม่ยากครับ ไม่ยาก แล้วก็ไม่แพงครับผม แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ